สวัสดีครับมาพบกับช่อง Mac Property เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับซึ่งบ้านเนี่ยตั้งอยู่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้พืชสวนโลกถนนคันคลองชลประทานตลาดแม่เหียะเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นเองครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ ตัวบ้านนะครับจะมีขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ 99 ถึง 202 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 361 ถึง 409 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ ราคาเริ่มต้น 12 ล้าน1แสนบาท เป็นราคาที่ยังไม่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับ บ้านหลังที่ผมจะพามาชมหลังนี้นะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ 165 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 409 ตารางเมตรนะครับราคา 16 ล้าน7แสนบาท เป็นราคาที่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับจัดตกแต่งเป็นบ้านตัวอย่างครับแล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถนะครับก็จะเป็นโรงจอดรถในร่มพื้นโรงจอดรถก็จะเทด้วยพื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับจอดรถในร่มตรงนี้ได้ 2-3 คันครับ แล้วก็ มี ห้องเก็บของตรงโรงจอดรถตรงนี้ด้วยนะครับเก็บของใช้ต่างๆอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็มีตรงนี้มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ 1 จุดครับเอาไว้ต่อเครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดรถนะครับผมหรือว่า ในอนาคตก็ รองรับรถที่สามารถชาร์จไฟได้ในอนาคตตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังโรงจอดรถตรงนี้นะครับก็จะจัดตกแต่งเป็นสวนหย่อมเนาะจัดตกแต่งเป็นสวนหินแล้วก็มีทางเดินรอบๆสระว่ายน้ำตรงนี้เลยมีต้นไม้ขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ที่สามารถ จัดตกแต่งนะครับสวนหย่อมตรงนี้ปูสนามหญ้าปลูกต้นไม้นะครับปลูกดอกไม้ทำเป็นสวนหย่อมตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ จัดตกแต่งเป็น วางโต๊ะนะครับโต๊ะเก้าอี้เอาไว้จิบชาจิบกาแฟยามเช้านะครับผมนั่งเล่นยามเย็นตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จัดตกแต่งสวนหย่อมปลูกดอกไม้ต้นไม้ตรงนี้สวยงามมากๆเลยแล้วก็ สระว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาด4 คูณ 9 เมตรนะครับลึก 1.2 ถึง 1.5 เมตรตรงนี้เลย ทางเดินนะครับผมก็จะเป็นทางเดินรอบๆสระว่ายน้ำตรงนี้เลยจัดตกแต่งเป็นสวนหินทางเดินรอบๆตรงนี้ไว้ให้เลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะครับ ด้านนอกตัวบ้านนะครับริมสระว่ายน้ำตรงนี้เนาะ เราก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารนะครับรับประทานอาหารร่วมกันบริเวณด้านนอกตัวบ้านตรงนี้ได้หรือว่าจะจัดปาร์ตี้นะครับปิ้งย่างหมูกระทะบาร์บีคิวตรงนี้ด้านนอกตัวบ้านได้ครับผม รับชมด้านนอกตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันต่อครับประตูทางเข้าบ้านนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ทางก็คือประตูทางเข้า ตรงโรงจอดรถตรงนี้นะครับตรงห้องนั่งเล่นแล้วก็บริเวณโซนรับประทานอาหารนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าทางโรงจอดรถตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นประตูไม้นะครับสั่งทำพิเศษสูงประมาณ 2.7 เมตรเลยแล้วก็จะเป็นประตูระบบดิจิตอล door lock ครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับเราก็พบกับโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับตรงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5 คูณ 9 เมตรโดยประมาณเลยนะครับกว้างมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะสำหรับบ้านตัวอย่างนะครับก็จะจัดตกแต่งไปด้วยโซฟาหนัง สีเทานะครับผมแล้วก็โต๊ะรับแขกเป็นโต๊ะ ลายหินอ่อนตรงนี้นะครับแล้วก็พิเศษเลยสำหรับบ้านโครงการนี้นะครับฝ้าเพดานนะครับก็จะสูงถึงประมาณ7 เมตรเลยแล้วก็มาพร้อมกับระบบโซลาร์เซลล์ให้อย่างนี้ทุกหลังเลยนะครับผม แล้วก็ ตรงโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับ เปิดออกไป บริเวณลานอเนกประสงค์ด้านนอกตัวบ้านตรงนี้เชื่อมต่อไปกับโซนสระว่ายน้ำแล้วก็โรงจอดรถเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะจัดตกแต่งไปด้วย โซฟานะครับเบาะที่นั่งโซฟาสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือเป็นมุมอ่านหนังสือตรงนี้มีโต๊ะไว้สำหรับวางของตรงนี้ให้ด้วยเชื่อมต่อไปเป็นรูปตัว L ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งตรงนี้นะครับก็จะจัดตกแต่งไปด้วยโซฟาผ้าสีขาวแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น built-in ชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็ ทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับผม ถัดจากโซนห้องนั่งเล่นนะครับก็จะเป็นโซนครัวตะวันตกเชื่อมต่อไปกับโซนรับประทานอาหารนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ3 คูณ 7.5 เมตรโดยประมาณนะครับผมโซนครัวตะวันตกตรงนี้ก็จะเป็น built-in เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับลายหินอ่อนนะครับผมลายไม้ลายหินอ่อนตรงนี้นะจะตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลเลยข้างในตรงนี้นะครับ ก็จะมีตู้เก็บของชั้นล่างนะครับผมตู้เก็บของชั้นบนตรงนี้นะครับ เตาแก๊สไฟฟ้าหูดูดควันแล้วก็ เตาอบนะครับสำหรับใครที่ชอบทำขนมทำพิซซ่าทำเบเกอรี่ตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดซิงค์ล้างจานมีให้2หลุมนะครับเป็นซิงค์ล้างจานของฮาเฟเล่นะครับ แล้วก็ตู้เก็บของใต้ซิงค์ล้างจานตรงนี้มีลิ้นชักเก็บของตรงนี้ให้ครับ แล้วก็โซนรับประทานอาหารนะครับสำหรับบ้านตัวอย่างก็จะตกแต่งไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารลายหินอ่อนตรงนี้เนาะสำหรับ6ที่นั่งแล้วก็จะมี ประตูกระจกบานสไลด์นะครับสามารถเปิดออกไปบริเวณด้านนอกตัวบ้านนะครับตรง ลานอเนกประสงค์ด้านนอกตัวบ้านตรงนี้นะครับเชื่อมต่อไปถึง สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวบ้านได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องครัวไทยครับผม ห้องครัวไทยนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 4 เมตรโดยประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น built-in เคาน์เตอร์ครัวนะครับลายไม้ลายหินอ่อนตรงนี้เนาะ มีตู้เก็บของชั้นล่างนะครับ มีเตาแก๊สมีหูดูดควันมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดมีซิงค์ล้างจานให้1หลุมตรงนี้นะครับแล้วก็ ตู้เก็บของชั้นล่างใต้ซิงค์ล้างจาน ลิ้นชักตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับบ้านตัวอย่างนะครับก็จะมี built-in ชั้นวางของนะครับแล้วก็ เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตู้เย็นตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ห้องครัวไทยก็จะมีประตูนะครับเปิดออกไปบริเวณ ด้านหลังตัวบ้านตรงนี้ได้ครับ ตรงด้านข้างบันไดนะครับก็จะมีห้องเก็บของครับ จะเป็น ห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้นะครับก็เก็บของใช้ต่างๆไว้บริเวณตรงนี้ได้ ก็ห้องน้ำรวมนะครับ ห้องนั่งเล่นก็ใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันคือห้องนี้ ห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.7 คูณ 3 เมตรโดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ กระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ 1 จุดนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน จะมีห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้องนะครับ ก็คือห้องนี้ ส่วนประตูห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลล็อกทุกห้องเลยครับ ห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 4 เมตรโดยประมาณนะครับ สำหรับห้องนอนชั้นล่างของบ้านตัวอย่างนะครับ ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยเตียงนอนขนาด 6 ฟุต เป็นเตียงนอนลายไม้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า built-in โทนสีขาวลายไม้ตรงนี้ แล้วก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์เปิดออกไปบริเวณด้านนอกตัวบ้านตรงนี้ได้ครับ ห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว1ห้องครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 2.5 เมตรประมาณนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า กระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ 1 จุด สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ครับ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ รับชมชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมบนชั้น 2 กันต่อครับ แล้วก็ราวจับบันไดแล้วก็พื้นบันไดนะครับ ก็จะทำมาจากไม้ครับ เดินขึ้นมาบนชั้น 2 นะครับ บนพื้นชั้น 2 ก็จะเป็นพื้นกระเบื้อง SPC ลายไม้นะครับ แล้วก็บนชั้น 2 ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master นะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5คูณ8 เมตรเลยนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ ห้องนอน master เนาะสำหรับบ้านตัวอย่าง ก็จะจัดตกแต่งไปด้วย built-in เตียงนอนขนาด 6 ฟุตนะครับ เป็น built-in ลายไม้เนาะ แล้วก็มีโต๊ะบนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งนะครับ เป็น built-in ลายไม้เช่นกัน แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็มี เบาะที่นั่งนะครับ เป็น เบาะผ้านะครับผมเอาไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือเป็นมุมอ่านหนังสือตรงนี้ได้ พิเศษเลยสำหรับห้องนอน master นะครับสำหรับบ้านตัวอย่างก็จะมี อ่างอาบน้ำนะครับผมเอาไว้อาบน้ำเอาไว้แช่ตัวบริเวณตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็โซนแต่งตัว ตรงนี้ก็จะมี island ลายหินอ่อนตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับวางของประดับตกแต่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้ารูปตัว L นะครับเป็น built-in โทนสีขาวลายไม้นะครับเก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ต่างๆของประดับตกแต่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี built-in โต๊ะเครื่องแป้ง ลายไม้นะครับผมเช่นกันเนาะมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดแล้วก็กระจกเงาขนาดใหญ่ครับ ห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 4 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะครับมาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟให้1จุดด้วย สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้นะครับโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่2ของชั้น2กันครับ ห้องนอนห้องที่2ของชั้น2นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 4.5 เมตรนะครับสำหรับบ้านตัวอย่างนะครับก็จะมีเตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะครับเป็นเตียงนอนลายไม้ครับผมแล้วก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าโทนสีขาวลายไม้เช่นกันนะครับ ก็จะมี ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เก็บของตรงนี้ได้นะครับแขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะครับเป็นตรงนี้เป็นประตูกระจกนะครับ มีลิ้นชักเก็บของข้างในให้ด้วยแล้วก็มีห้องน้ำในตัว1ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดที่ประมาณ 1.5 คูณ 2.5 เมตรประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า กระจกเงาขนาดใหญ่แล้วก็มีปลั๊กไฟให้1จุดนะครับสุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่3ของชั้น2กันครับ ห้องนอนห้องที่3นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 4.5 เมตรโดยประมาณนะครับผมสำหรับบ้านตัวอย่างก็จะมีเตียงนอน ลายไม้ขนาด 6 ฟุตตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าโทนสีขาวลายไม้เช่นกัน มี ตรงนี้ก็เก็บของเก็บเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูกระจกนะครับข้างในก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของเนาะ มีห้องน้ำในตัว1ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.3 คูณ 2.8 เมตรโดยประมาณนะครับผมแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของคอตโต้นะครับกระจกเงาขนาดใหญ่แล้วก็มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดเนาะ สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้เช่นกันโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับตั้งอยู่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้พืชสวนโลกหลังนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property และไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ